ผู้จัดการปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งปากซอยวิภาวดีรังสิต 70 ได้เดินทางเข้าพบพันตำรวจตรีอนุชิตชาติชูเหลี่ยมสารวัตรสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานหลังนายเทพพิทักษ์แอลสละอดีตเน็ตไอดอลชื่อดังเติมน้ำมันแล้วไม่มีเงินจ่ายจากนั้นก็ไปก่อเหตุทุบตู้ ATM ธนาคารก่อนขับรถหนีออกไปจากนั้นตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.ทุ่งสองห้องก็ได้ลงพื้นที่ทำการตรวจสอบภาพวงจรปิดภายในปั๊มพบรถกระบะสีบรอนซ์ขับเข้ามาจอดที่บริเวณหัวจ่ายต่อมาก็มีชายสวมเสื้อสีชมพูกางเกง3ส่วนเดินลงมาจากรถลักษณะเซไปเซมาก่อนที่จะเดินตรงไปยังตู้ ATM ที่อยู่ทางออกของปั๊มซึ่งขณะนั้นได้เดินเซมาชนกับเสาทางเท้าหน้าร้านสะดวกซื้อจนมีบางอย่างตกลงที่พื้นซึ่งชายคนดังกล่าวก็ได้ก้มลงเก็บก่อนที่จะเดินไปที่ตู้ ATM ใช้เวลาอยู่ที่ตู้ประมาณ15นาทีก่อนที่พนักงานปั๊มจะเดินไปหาชายรายนี้และเดินกลับมาที่รถกระบะก่อนที่จะขึ้นรถขับหนีออกไปทันทีด้านนายชัยพนักงานปั๊มก็ได้เล่าว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะสีบอลขับเข้ามาจอดรถเพื่อเติมน้ำมันซึ่งจำได้ว่าคือนายเทพพิทักษ์แอลสละเน็ตไอดอลชื่อดังโดยบอกว่าเติมดีเซลจำนวน 1,000 บาทขณะที่เติมน้ำมันอยู่ก็เห็นนายเทพพิทักษ์นับเงินแต่ก็ปรากฏว่าไม่พอจึงเดินลงจากรถและคาดว่าจะไปกดเงินแต่ว่านานเกินไปและเห็นว่าคิวรถนั้นเยอะขึ้นประกอบกับเพื่อนพนักงานบอกว่ามีคนทุบตู้ ATM โดยนายเทพพิทักษ์บอกว่ากดเงินจากตู้ไม่ได้ตู้กินบัตรจึงเดินกลับมาที่รถแล้วก็สแกนจ่ายแต่ก็ยังไม่สามารถทำได้เนื่องจากโทรศัพท์นั้นหล่นในที่ทำงานด้านนางสาววิไลพรผุดผ่องแม่ค้าลอตเตอรี่ที่อยู่ใกล้กับตู้ ATM ก็ระบุว่าก่อนเกิดเหตุนั้นตนกำลังยืนขายลอตเตอรี่ให้กับลูกค้าอยู่เห็นผู้ก่อเหตุเดินเอาบัตรมาสอดที่ตู้แล้วก็บ่นว่าเงินไม่ออกสักทีใช้เวลานานกว่า1ชั่วโมงจากนั้นก็โวยวายอยู่คนเดียวเอามือทุบตู้ ATM ใช้เท้าเหยียบที่ตู้และใช้คำพูดที่หยาบคายจนทำให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปห้ามส่วนตัวเองนั้นก็รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องต้นภรรยาของนายเทพพิทักษ์ก็ได้เดินทางมาพูดคุยกับผู้จัดการและได้จ่ายค่าน้ำมันจำนวน 1,000 บาทส่วนความเสียหายของตู้นั้นก็ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ธนาคารนั้นกลับมาตรวจสอบอีกครั้งนั่นเอง